สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภานุมาศ ยอดทองทองนะคะ อยู่กลุ่มสตอค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความไม่สมบูรณ์ของผลึกหรือว่า Crystal Imperfection นะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น สอง แบบ คือจุดบกพร่องแบบจุด point defect หรือว่าจุดบกพร่องแบบเส้น line defect นะคะ อันแรกนะคะเราก็จะมาพูดถึงจุดบกพร่องแบบจุดนะคะ ซึ่งเราแบ่งออกได้เป็น หก ประเภทนะคะ แบบแรกนะคะ Spot defect นะคะ จะเกิดจากอนุภาคไอออนบวกหรือไอออนลบนะคะ ที่หายไปในจำนวนที่เท่าๆกันค่ะ อันที่สองค่ะ Self Interstitial Defect นะคะ คือการที่อะตอมหายเข้าไปอยู่ในช่องว่างอื่นค่ะ ต่อมาก็คือ Vacancy ค่ะ จะเป็นการที่อะตอมหายเข้าไปทำให้เกิดช่องว่างค่ะ ต่อมานะคะ Substitutional Impurity นะคะ คือการที่อะตอมอื่นที่ไม่ได้อยู่ในผลึกเข้าไปอยู่ร่วมกับอะตอมที่อยู่ภายในผลึกค่ะ อันที่ ห้า นะคะคือ interstitial impurity นะคะ คือการที่อะตอมอื่นมีขนาดเล็ก และเข้าไปแทนที่ในอะตอมที่มีช่องว่างค่ะ ต่อมาคือ Frenkel defect ค่ะ คือไอออนที่เข้าไปอยู่ทุกที่ทำให้เกิดผลึกแบบบิดเบี้ยวขึ้นนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นจุดบกพร่องแบบเส้นค่ะ หรือว่า line defect จะคือความหมายก็คือ dislocation เกิดจากการเคลื่อนที่จากการบิดอย่างรุนแรงใน lattice โดยการเคลื่อนที่จะเกิด stress ซึ่งเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่กลุ่มอะตอมส่งผลต่อสมบัติทางกล จะทำให้ จะทำให้เกิดสนามความดัน stress field นะคะ ค่ะ Unit Vector จะบอกถึงทิศทางของ dislocation และ Bokor Vector จะบอกถึงทิศทางการเคลื่อนที่และระยะทางการเคลื่อนที่ของ dislocation ค่ะ ค่ะ ส่วน Edge dislocation นะคะ คือการมีระนาบเกินกว่าปกติ เรียกว่า dislocation line โดยจะตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของ dislocation ซึ่งมีสัญลักษณ์ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็น skew dislocation คือการที่อะตอม lattice เกิดการบิดเบี้ยวทำให้เกิดการผิดพลาดหรือความคลาดเคลื่อนของการจับคู่อะตอม หรือ atomic mismatch นะคะ โดยบริเวณที่เกิด atomic mismatch จะจะมีทิศทางขนานกับการเคลื่อนที่ของ dislocation ค่ะ ซึ่งมีสัญลักษณ์ลูกศรอย่างนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของความบกพร่องต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น point defect นะคะ ซึ่งจุดแบบนี้คืออะตอมที่เรียงตัวกันอยู่อย่างปกติค่ะ และตัวนี้นะคะที่มีสี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบกพร่องแบบ point defect ค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ line defect จะเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระบวนการเคลื่อนการเลื่อนหรือ slip system นะคะ คือการเสียรูปถาวรเป็นการเลื่อนของจุดบกพร่องต่างๆ ในโครงสร้างผลึกของวัสดุที่เรียกว่า dislocation ในการเปลี่ยนตำแหน่งของพันธะระหว่างอะตอม หรือเกิดขึ้นเมื่อโลหะรับแรงยึดเหนี่ยวของพันธะระหว่างอะตอมค่ะ ค่ะ กระบวนการเลื่อนก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะคะ คือ slip plane คือระนาบการเลื่อน จะเป็นระนาบที่ง่ายที่สุดที่จะเกิดการเลื่อนนั้นมีความหนาแน่นระนาบสูงสุดค่ะ ต่อมาก็เป็น slip direction ค่ะ หรือว่าทิศทางการเลื่อน ซึ่งจะมีความหนาแน่นเชิงเส้นมากที่สุดค่ะ แบบ บี ซี ซี นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด slip system นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูง เช่นตัวอย่างนี้นะคะ ค่ะแบบ เอฟ ซี ซี จะเกิดขึ้น สิบสอง slip system นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นปานกลาง เช่นอลูมิเนียม คาร์บอน เป็นต้นนี้นะคะ และ เอช ซี พี ก็จะมีทั้งหมด สาม สลิปนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นต่ำ เช่นแมงกานีส ซิงค์ เป็นต้นค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ